กระโดด <laughs> ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวก่อน นกลอยบนฟ้า ก็ลอยบนฟ้าจริงเลยนก <laughs> ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นเกาะเฮ้ย มีเกาะลอยฟ้าด้วยเหรอ เอาแล้วไง เรามาลงอยู่ที่ไหนเนี่ย ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นด้วย เราอยู่ที่ไหน แต่ก่อนอื่นเราต้องรวบรวมพุ่มใบเบอร์รี่ แล้วก็สับต้นไม้ แล้วก็ขุดหินด้วยจอบ แล้วจอบล่ะครับ <laughs> อ๋อ อย่างนี้เอง เราสามารถหาของพวกนี้ได้ โดยการ craft นี่เอง <laughs> อุ้ยใช้กิ่งไม้แล้วก็ก้อนหิน กิ่งไม้แถวนี้ อุ้ย มีดอกไม้ เก็บสิ กด shift เพื่อ spin อุ้ย มีการสอนกันด้วย แต่ตอนนี้เราต้องการกิ่งไม้ครับ เจอแต่ก้อนหินฮะ <laughs> หนึ่งก้อน <laughs> ก้อนเดียว ก้อนที่สองก้อนที่สามอันนี้น่าจะเป็นแร่แน่เลย น่าจะได้พวกถ่านแล้วก็ดีบุก ตอนนี้เราก็ต้องไล่หาพวกกิ่งไม้อะไรพวกนี้ก่อน ตีจากต้นไม้ได้ไหมเนี่ยว้าตีซะ <laughs> ตีไม่ได้ กิ่งไม้หาได้จากของพวกนี้เท่านั้น แต่ว่าเราไม่สามารถเอาหินออกมาทุบต้นไม้ได้แบบนี้ โอ้ย <laughs> จะทำยังไงดี เดี๋ยวก่อนกิ่งไม้ โอ้โหเจอแล้วหนึ่งกิ่ง กิ่งที่สองมันต้องตกอยู่แถวนี้แหละใกล้ๆกัน <laughs> หากิ่งไม้ พูดถึงกิ่งไม้ก็ต้องอยู่ใกล้ๆต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้อยู่แถวนี้ แต่ไม่มีกิ่งไม้เลยสักกิ่งด้วย เฮ้ยกิ่งไม้กิ่งที่สองเอาละได้แล้ว เราขอขวานก่อนละกัน pickaxe ค่อยตามมาทีหลัง เพราะว่ากิ่งไม้มันหายากกว่าคราฟออกมา ได้มาแล้วหมายเลขสอง อยากจัดอะอยากจะช่องกดข้างล่าง <laughs> กดยังไงอ๋อโอเค เอา inventory ขึ้นมา จากนั้นก็ย้ายของนิดนึง เปลี่ยนเป็นขวานตีครับ ตึก ตึก ตึกทำไมฟันแนวตั้งแบบเนี้ย ไม่มีตีแนวนอนเหรอ <laughs> แต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็ได้ต้นไม้มาแล้ว เอา กระจุยกระจาย กิ่งไม้ล่ะครับ กิ่งไม้ไม่ได้ แต่เราได้ไม้แผ่น แล้วก็ต้นกล้ามาเหรอ เราไม่ได้ต้องการไม้แผ่นนะ อ๋อ ไม้แผ่นมาทำกิ่งไม้ได้ โอเคครับมาครับมา ครับมาให้หมดเลย <laughs> จากนั้น pickaxe ของเราต้องหาก้อนหินเพิ่มอีก2ก้อน แต่ถือขวานแบบนี้แอคก็แอบน่ากลัว เฮ้ยตัวฉันเนี่ย <laughs> หนึ่งก้อน เฮ้ยเบอร์รี่ เก็บก่อนเลยเบอร์รี่ มีเบอร์รี่แบบนี้ แล้วก็กิ่งไม้ โอ้โหตอนที่เราไม่ได้ต้องการมันมากขนาดนั้นนี่ก็เจอบ่อยๆนะกิ่งไม้ ส่วนก้อนหิน โอ้ยกิ่งไม้อีกแล้ว <laughs> โอ้ยก้อนหินหาย นี่ครับก้อนหินเจอแล้วครบแล้วนะ ตอนนี้ก้อนหินเราครบแล้ว pickaxe ออกมาครับ จากนั้นสลับตำแหน่งครับ แล้วก็อันนี้อะไรปุ๋ยเบอร์รี่ใช่เปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้เบอร์รี่เอาไว้กินเป็นอาหาร ต้องกินอาหารหรือเปล่า เอามาใส่ตัวก่อน เอาใส่ไว้หมายเลข3กิ่งไม้เอาออกมา ออกกดหมายเลข3กินครับ กินครับ อ้ายกินได้ อย่างนี้สิดี ต่อไป pickaxe ของเราได้เวลาเชิดฉายตีครับ หิน หิน โตะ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  ได้อะไรมาเนี่ยทราย <laughs> <laughs> อยากได้ก้อนหินอะก้อนหินก้อนหินก้อนหิน อันนี้น่าจะเป็นทรายส่วนก้อนหินน่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่า ตีไปก่อนตีตีออกมา iron <laughs> แล้วก้อนหินล่ะอันนี้น่าจะใช่น่าจะเหมือนข้างบนหรือเปล่าทราย <laughs> อยากได้ก้อนหินอะอันนี้ นี่ตีได้ มาแล้วก้อนหินจะเป็นแบบนี้โอเคตีก้อนหินมา ตีตีเอาออกมาครับก้อนหินน่าจะครบแล้วหรือเปล่าอุ๊ยอันนี้ตีไม่ได้อันนี้ก้อนใหญ่เก็บมาสิครับจากนั้นเราก็ต้องเริ่มทำจอบแล้วสินะอย่างที่สองก็คือประดิษฐ์โต๊ะทำงาน แล้วก็เริ่มทำไร่ปลูกและก็รดน้ำต้นเบอร์รี่เพราะว่าเรามีต้นกล้าอยู่แล้วหรือเปล่าแต่ว่าโต๊ะคราฟของเราต้องใช้ไม้แผ่นไม้แผ่นเรารู้เอาจากไหน <laughs> ตัดจากต้นไม้ นี่ครับสับแบบแนวตั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าล้มได้ไง สับไปก่อนสับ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  แล้วก็ลงมาล่อ แตกครับแตก นี่ครับแตกของก็เข้าตัวเรา แล้วก็ขออีกสักต้นหนึ่ง อยากรู้เหมือนกันถ้าเราไปไกลๆนี่ของมันจะเพิ่มไหม <laughs> ว้าวมาอย่างไว <laughs> อุ๊ยของได้ <laughs> สงสัยลมมันปลิวมาเราก็สร้างที่อยู่ไว้แถวนี้เลยเนาะก่อนอื่นโต๊ะครับชิง หายไปไหนครับ อ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> เอามาใส่แทนทรายไว้ก่อนหมายเลข3โต๊ะครับเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนโต๊ะครับสามารถ craft ขวาน pickaxe hammer สำหรับบิวเหรออันนี้จอบเราต้องเคลียร์ตาม quest เอาจอบมาได้จอบมาก็คือเราสามารถปลูกเบอร์รี่ได้แล้วเราจะต้องทำเบอร์รี่สักหน่อยซึ่งเบอร์รี่ของเรา เอาไว้แถวๆนี้แล้วกันจอบจอบจอบนี่ได้1จุดจุดที่2เรียบร้อย แล้วก็จุดที่3เราจะมี4แปลง <laughs> หรือว่ามันปลูกได้4ต้นกันแน่นะ ใส่เข้ามาก่อนโอเคเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็คือต้นกล้าหรือเปล่า เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว <laughs> มันแยกกันมันไม่เอาต้นรวมด้วยคนละต้นเหรอ <laughs> ใช่ปะเนี่ย4อ่ะ เอ้ยวางไม่ได้ หรือว่าอันนี้คือเบอร์รี่กันแน่ เอามาก่อนลองไปทีละอย่าง อันนี้อ๋ออันนี้คือเมล็ดเบอร์รี่ <laughs> มีเมล็ดอยู่อันเดียว สิ่งถัดไปก็คือ hammer craft ออกมา แล้วก็สลับตำแหน่งเดี๋ยวก่อนหน้าไอ้ต้นพวกนี้อ๋อมันปลูกข้างนอกได้โอเคเราจะปลูกไว้ข้างบนอันนี้1 2เดี๋ยว <laughs> มันต้องปลูกห่างๆกันหน่อยเหรอ ปลูกไว้ตรงนี้แล้วกัน ห่างๆกันหน่อยติดตัวมาก็ไม่มีประโยชน์ปลูกไปเลยริมริม แล้วก็ hammer ของเราสามารถบิวอะไรได้บ้างส่วนมากจะเป็นบ้านหลังคาผนังมีอะไรอีกเนี่ยโต๊ะบันไดหน้าต่าง <laughs> ก่อนอื่นเราต้องมีที่อยู่สินะไม่สิเราต้องทำพื้นบ้านก่อนแต่ตรงนี้มันลอกอยู่อะ เอานี้ก็ได้มั้งอันนี้มันก็เป็นพื้นนะแต่ทำไมมันปลูกไม่ได้อะวางไม่ได้เอ้ย ต้องเอาลงตรงไหน หนีก่อนครับ มันต้องลงได้สักที่สิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นพื้นเป็นพื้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 น วางไม่ได้สักจุดเลยครับ <laughs> หรือว่ามันสามารถกดไปได้เลยลองดูตึงตึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> มันก็บอกว่าไม่สามารถวางในอากาศได้แต่อันนี้มันไม่ใช่อากาศนะครับคือของผมไม่ได้วางไว้ในอากาศคือของผมจะวางไว้แถวๆเนี้ย <laughs> ช่างมันก่อนช่างมันก่อนช่างมันก่อน แต่ว่าเราต้องการที่อยู่นี่แหละที่อยู่ครับที่อยู่ที่อยู่เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างต้องมีต้องมา เดี๋ยวก่อนบัวรดน้ำเราต้อง craft มาก่อนนี่นาเพื่อทำ quest ก่อนเดี๋ยวมันจะสอนเราเองแอ่งน้ำก็อยู่ข้างล่างนี้แล้วก็ฝนตกเลยด้วย <laughs> เบอร์รี่ก็ไม่มีอาหารก็ใกล้จะหมด ตักน้ำตักน้ำยังไงครับอ๋อคลิกขวาโอเค น้ำเต็มแล้วโอ้ยเหนื่อยหนักโอ้ย <laughs> รู้สึกว่าตัวมันเดินช้าๆหรือเปล่า มาสิมาขึ้นมากระโดดขึ้นมาจากนั้นมารดน้ำหน่อย <laughs> ฝนตกแบบนี้ก็ต้องรดน้ำแอดแอดแอดโอ้เรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือ Survivor Guide อันนี้น่าจะจำเป็นนะแต่ว่ามันต้องใช้ใบไม้แล้วก็ใบไม้ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ <laughs> เก็บได้เก็บได้จริง มาเลย Survivor Survivor ครับมา ชิงเรียบร้อย มีหนังสือแล้ว เอาหนังสือวางไว้ข้างๆแบบแปลนแล้วกันแล้วก็อ่านสักหน่อยเราสามารถสร้างที่เก็บน้ำได้บันไดขึ้นแบบนี้ส่วนอันนี้ อะไรเยอะแยะเลยนะ <laughs> การทำฟาร์มปลูกพืชปลูกต้นไม้อันนี้การสร้างอันนี้เรือแอร์เหรอเรืออากาศน่าลองน่าลองส่วนนี้คือค่าความหิวซึ่งตอนนี้ก็คือหิวมาก <laughs> ถัดจาก Survivor Guide แล้วก็ตารางการวิจัยตรงนี้ต้องใช้ไม้แผ่นกับผ้า แล้วก็ผ้าครับท่านหาได้จะใดต้องใช้ดอกคัตตอน <laughs> ไม่ใช่ต้องใช้ได้ต้องใช้ฝ้ายเหรอ ดอกฝ้ายดอกฝ้ายมันก็มืดแล้วนะครับผมก็เลยหาอาหารไปด้วยเลยส่วนนี้ใบไม้ใบไม้ตีมา เอาใบไม้มาด้วยตีตีส่วนเบอร์รี่มันก็เจอแต่ต้นเดียวนะ <laughs> อันนี้ล่ะ ตีไม่ได้ อุ้ยอันนี้ต้นนี้ใช่เลย รู้เลยว่าใช่ <laughs> เห็นแล้วก็รู้เลยแต่ว่าเราขอวนรอบสักหน่อยดีไหมนะดอกไม้ตีไม่ได้ มันตีอะไรได้บ้าง <laughs> ตอนนี้ก็ มืดขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนดอกอันนี้ ดอกทิวลิปใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะดอกทิวลิปแต่ว่าเราไม่สนใจไม่เอาไม่สนเอาล่ะก่อนอื่นของเราทำผ้าก่อนครับมา2ชิ้นจากนั้นก็โต๊ะ research ไม้ไม่พอ <laughs> ตัวนี้นี่ตีตี ต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าตีแล้วก็เป็นของเรา เราไม่ต้องรอเราไม่ต้องเก็บ <laughs> เดี๋ยวมันก็เด้งใส่กระเป๋าเราเอง อยู่ตรงไหนครับ ได้มาแล้วโอเคครับมา จากนั้นเก็บใส่ตัวแล้วก็เตรียมวางอันไหนอันนี้ครับเอาวางใกล้ๆกันเรียบร้อยต่อไปก็จะเริ่มทำการวิจัยบ่อน้ำคลังเก็บของส่วนอันนี้ที่เก็บน้ำฝนเอามาก่อน <laughs> วิจัยมาแล้วเราต้องมาคราฟต่อที่เก็บน้ำฝน ที่เก็บน้ำฝนอยู่อันนี้ต้องใช้ไม้ <laughs> ไม้แผ่นขวานเรามีขวานอยู่ไม้แผ่นต้นไม้ต้นนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ ใส่เข้าไปเอามาตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็เด้งใส่ตัว ตีตี ตี มี8ชิ้นแล้วอันนี้รวมอีก4ชิ้นหรือเปล่าดูหน่อยสิเด้งมาโอ้อีก8ชิ้น <laughs> ครับมาสิได้มาแล้วที่เก็บน้ำฝนฝนหยุดแล้ว <laughs> ได้มาตอนฝนหยุดเดี๋ยว เราเอาไปไหน <laughs> เอาทิ้งไว้ไหน เอาไว้ข้างหลังตรงนี้แล้วกันที่เก็บน้ำฝนแต่ว่าแผนของเราบอกให้สร้างเตียงขึ้นมาก่อน <laughs> เตียงคืออันนี้ต้องใช้ฝ้ายด้วยต้องใช้ผ้าอย่างนี้ดีกว่า ผ้าครับผ้าต้องใช้ฝ้ายซึ่งฝ้ายอยู่ไหนไม่รู้เฮ้ยได้มาแล้วเบอร์รี่มีเบอร์รี่แบบนี้แล้วก็มาปลูกสิครับ เราปลูกไปแล้ว1อัน แล้วก็ใส่ไปอีกอันหนึ่งเราไม่น่าจะต้องรดน้ำแล้วก็เก็บไว้กินอีกกิน1ชิ้น2ชิ้นทำไมเล่นเกมปลูกผักวันแรกมันไม่ได้นอนสักทีเนี่ย <laughs> วันแรกก็เป็นแบบเนี้ยฟาร์มหา ฝ้ายผ้าฝ้าย <laughs> ต้องหาฝ้ายเพิ่มอุ๊ยอันนี้ ก็ใช่นะ <laughs> ทำไมตอนแรกคิดว่ามันไม่ใช่แถวนี้มีไหมไม่มีขึ้นมาไต่ เหมือนอะไรเห็นอะไรข้างหน้า ไม่ให้ขึ้น ขุดได้ไหมเนี่ย อุ๊ยขุดได้ pickaxe อย่าเพิ่งพัง เอ้า ได้แฮะได้ก้อนหินมา แต่ผมคิดไปคิดมาผมว่าช่างมันก่อนละกัน <laughs> ไปตามหาน่าจะยากแล้วก็นานด้วยเพราะฉะนั้นของเราจะ research บ่อน้ำเอาบ่อน้ำมาแล้วคลังเก็บของเอามาส่วนอันนี้คือรังเหรอน่าจะรังผึ้งหรือเปล่าเอามาไว้ก่อนต่อไปก็คือการอัปเกรดค้อนต้องใช้ผ้า <laughs> ทำไมทุกอย่างมันใช้ผ้าหมดเลยแต่เอาคลังเก็บของก่อนต้องใช้ไม้โอเคเฮ้ยเบอร์รี่ต้นเบอร์รี่พอได้ต้นเบอร์รี่มาเราก็ต้องปลูกใหม่เสร็จแล้วก็รดน้ำปบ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  โอเคเรียบร้อยส่วนอันนี้ก็คือรอสินะ เบอร์รี่ครับมีอาหารให้กินแล้วครับกินครับเก็บสปาร์กเก็บสปาร์กส่วนไม้เราตามล่าหาไม้ก่อน ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ่ะเสร็จไปหนึ่งต้นต้นที่สองแต่เกมนี้มันดีอย่างมันไม่ต้องนอน <laughs> ส่วนต้นนี้น่าจะได้ของดีขวานจะพังโอ้โหขวานใกล้พังแล้วมาเรามาสร้างอันนี้ก่อนรังไก่หรือว่ารังผึ้งอ่ะไอ้พวกต้นไม้พวกนี้ปลูกทิ้งไว้แถวบ้านนี่แหละ แล้วก็อีก4ต้น <laughs> เยอะไปบ้างเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปลูกมั่วๆไป ส่วนอันนี้ข้างหน้ามันน่าจะหันมาหาเรานะ เพราะฉะนั้นของเราเอาไว้ริมนี้แล้วกัน แล้วก็ข้างในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย แอดแอดแอดอ๋อผึ้งโอเค ผึ้งมาอยู่เดี๋ยวเราได้น้ำอ้อย <laughs> ไม่ใช่สิน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราก็จะได้น้ำผึ้งจากนั้นคลังเก็บของครับมาครับทุกอย่างมันต้องมีเป็นขั้นเป็นตอนเราจะคราฟไปทีละอย่างทีละอย่างคลังเก็บของเอาไว้แถวๆนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนได้เราสามารถปลูกได้เหรอ ปลูกได้แบบนี้อ่ะทำแปลงเพิ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไม่เสร็จทำไม่เสร็จต้องกดค้างนี่ครับทำไปครับทำไปทำไป จากนั้นเอาได้เอาฝ้ายมา <laughs> ปลูกปลูกปลูก รดน้ำสักหน่อย แอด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  อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็คงโตส่วนคลังเก็บของถ้าเราเอาใส่ไว้หมดล่ะมันจะยังนับอยู่ไหมเพราะว่าบางเกมมันไม่นับนะของที่อยู่ในคลังต้องอยู่ที่ในตัวเท่านั้นถึงนับใช่อย่างเช่นเกมนี้ไม้กับหินไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> อันนี้เทียนไขที่ให้แสงสว่างตอนกลางคืนแต่ว่าเราอยากทำบ่อน้ำก่อนแฮะแล้วก็ขวานอันนี้ถ้ามันพังมันจะเป็นไร อยากรู้อยากเห็นอยากลองก็คือแตกสลายหายวับไปกับตา <laughs> แล้วก็รอยตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะตีต่อตอนนี้ก็คือของเราต้องไล่หาไม้แล้วก็หาหินให้พอและก็เพื่อที่จะไม่ให้ต้นไม้มันหมดจากเกาะนี้ไปเพราะฉะนั้นของเราจะปลูกมันครับ <laughs> เพราะเราได้ต้นกล้ามาทุกครั้งที่เราตัดเพราะฉะนั้นเราจะปลูกไปเรื่อยๆต้นไม้น่าจะพอแล้วต่อไปก็คือก้อนหินอย่างเช่นก้อนนี้เอามาก้อนหินก้อนหินแหลกละเอียดในพริบตาอันนี้ก็ก้อนหินโอเคเอามาอันนี้ก็น่าจะใช่นี่ไง <laughs> ใช่จริงด้วยเก็บเก็บเก็บก้อนหินจากนั้นบ่อน้ำของเราความฝันของเรามาแล้วบ่อน้ำ บ่อน้ำเอาไว้ใกล้ๆรังผึ้งก็ไม่ค่อยดีแฮะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันมันก็ใกล้รังผึ้งจริงแหละ <laughs> ย้อนแต่ เฮ้ยน้ำมีได้ไงอ่ะโอ้โหเพิ่งขุดมาเมื่อกี้ กินยังไงครับเอายังไงครับกระบวยเหรออ๋อเติมน้ำสามารถเติมน้ำได้เลยแล้วก็เอามารดแบบนี้ ปุ๊บ แล้วกินล่ะครับ <laughs> ผมกินน้ำจากใดครับ ตอนนี้ของเราก็ต้องรอให้ป้าย <laughs> ดอกฝ้ายมันโตก่อนแล้วก็อาหารของเรา สามารถคราฟได้หลายอันเหรอเอามาสัก2จุดแล้วกัน รังผึ้ง แล้วก็ตรงนี้เก็บได้เหรอ แอดได้มาแล้วเอามาเอาทำยังไงกินไม่ใช่เชิงเทียนอ๋อนี่ไง เทียนมันต้องใช้ขี้ผึ้งเดี๋ยวก่อนนะเราสามารถเอาเบอร์รี่มาย่อยกลายเป็นเมล็ดเบอร์รี่ได้เฮ้ยง่ายดีนะเดี๋ยวของเราทำแปลงเบอร์รี่แล้วก็แปลงด้ายแยกกันแล้วกันแปลงด้ายของเราจะเอาไว้ข้างบนแบบนี้ขุดรอเลยแปลงด้ายครับไปต่อไม่ได้ <laughs> เขาไม่ให้เราไปต่อเอาไว้ข้างบนตรงนี้โอเคตรงนี้ด้วยโอ้จอบพัง <laughs> ขุดยังไม่สะใจเลยก่อนอื่นครับจอบขึ้นมาแล้วก็ต่อนิดหน่อยได้ของเราเราจะทำเป็นฟาร์มได้เลยข้างบนนี้ <laughs> ต้นไม้ครับใครมาปลูกไว้ตรงนี้ครับ <laughs> จะว่าไปเรานี่แหละเป็นคนปลูก <laughs> เสร็จเรียบร้อยลงไปลงไปออกไปตรงนี้ได้อยู่โอเค ใส่เข้าไป เรียบร้อยตรงนี้อยากขุดอะ ก้อนหินเอ้าก้อนหินขุดได้โอเคทีนี้ของเราก็สามารถลงตรงนี้ได้แล้ว ปึงปึงตรงนี้ล่ะได้เหมือนกันนี่ไงเดี๋ยวก่อนนะทำไมเบอร์รี่เรามีตั้ง4เมล็ดอะหรือว่าถ้าเอาเมล็ดเบอร์รี่มาทำมันได้เยอะเหรอก่อนอื่นรดน้ำก่อนได้ต้องโตไวๆโตไวๆแต่ถ้าจะไม่ผิดเราปลูกต้นนี้ก่อนต้นนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวว่าอยู่ใกล้บ่อน้ำหรือเปล่ามาเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้วน้ำเกลี้ยงเลย <laughs> เอามาเอาน้ำออกมาแล้วก็หย่อนลงไปใหม่ รดน้ำสักหน่อยตรงนี้รด เก็บเบอร์รี่มาได้เมล็ดมา1เมล็ดจากนั้นถ้าเราเอาเมล็ดเบอร์รี่มาทำเป็นไม่ใช่เอาผลเบอร์รี่มาทำเป็นเมล็ดเบอร์รี่1ครั้งก็เพิ่มมาแค่1นะเราไปได้มาจากไหนเนี่ยช่างเถอะตอนนี้เราก็ปลูกไปก่อนละกันปลูกได้1ต้นรดน้ำข้างบนนี้เราจะทำได้ทั้งหมดเลยเหรอแบ่งอย่างละครึ่งดีไหมเนี่ย <laughs> ชักไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราเอาต้นไม้ต้นนี้ออกเราจะสามารถขุดได้อีกแปลงหนึ่งหรือเปล่า เอาออกไปก่อนออกไปออกไปจอบจงมา ไม่น่าได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนมันติดติดขัดขัดอุ๊ยได้แฮะได้แบบนี้ก็ขุดไปเลยสิครับ ตรงนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ขุดไปเบอร์รี่ครับเบอร์รี่ เบอร์รี่ส่วนเบอร์รี่ของเราจะมีประมาณนี้ ส่วนได้มันน่าจะต้องใช้เยอะเพราะฉะนั้นของเราจะทำไว้เยอะๆ โอเคประมาณนี้ เพราะฉะนั้นของเราจะปลูกเบอร์รี่เพิ่มปลูกปลูกปลูก นี่ครับครบพอดี รดน้ำต่อชา <laughs> ค่อยๆรด น้ำใกล้หมดแล้ว <laughs> ไม่พอ เติมเติม แล้วก็ลงไประบบ auto ด้วย <laughs> ไม่รู้ auto ได้ไงแต่รู้สึกว่าตอนนี้ของเราจะขาดน้ำเลยนะ <laughs> แดงแล้วอ่ะ ส่วนน้ำฝนโอ้ ยังไม่มีเลยครับที่ตักน้ำฝนของเรา <laughs> ไม่เอาขวานขุดออกได้เหรอ เอาไว้ใหม่เอาไว้ใหม่ <laughs> ถ้าเราลดน้ำลงตรงนี้ซา <laughs> ไม่มีน้ำฝนอะ แล้วก็มาแล้วได้ รดน้ำรอได้เอามาเอามาแล้วก็ปลูกเมล็ดได้ มาแล้วต้องปลูกต่อปลูกต่อปลูกต่อ อ้าวเกลี้ยงแล้ว <laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็โตเอง จากนั้นเราก็ได้มาทำผ้าเอามาทำให้เกลี้ยงเสร็จแล้วเราก็จะได้เตียงนอนมาแล้วเตียงนอนเตียงนอน ต้องวางอยู่ข้างใต้หลังคาเท่านั้น <laughs> หลังคาดังนั้นเราต้องมีพื้นอะ แล้วก็พื้นมันไม่ยอมให้วาง หรือว่ามันต้องปรับระดับก่อนใช่ไหมนะแล้วไม้อันนี้ล่ะไม่สามารถวางได้ต้องวางบนพื้นแต่ก็อันนั้นช่างมันเราต้องการขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเรามีอยู่2จุด เอามา เพราะว่าเราจะทำอะไรนะเทียนไขที่ให้แสงสว่าง ชิงเรียบร้อยเทียนไขของเรา วางไว้ตรงไหนดีครับ <laughs> เทียนไขโอเควางไว้ตรงนี้กัน แล้วก็จุดสักหน่อย <laughs> สว่าง แต่ว่าเราตอนนี้เราต้องการผ้ามากเลยอะเพื่ออัปเกรดค้อน หรือว่าเราต้องปรับระดับดินก่อนนะลองดูหน่อยดีกว่า ไว้ประมาณแถวนี้ มันก็พังง่ายเนาะจอบครับมาใหม่ มาเสร็จแล้วมาลองสร้างพื้น สร้างไม่ได้ ไม่สามารถสร้างบนอากาศได้ <laughs> อย่างน้อยเราก็มีเบอร์รี่กินแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าเบอร์รี่มันให้น้ำหรือเปล่านะ ให้แต่อาหารอุ้ยน้ำด้วยกินเบอร์รี่เราได้น้ำเหรอดีเลยสิครับ <laughs> น้ำจากแดงตอนนี้เป็นฟ้าเฉย รดน้ำสักหน่อย ข้างบนนี้อุ้ยต้องรดเพิ่มหรือเปล่าไฟมันก็สว่างแค่ตรงนี้อ่ะ <laughs> มันไม่สว่างเพิ่มเติมเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เรามีด้ายอยู่นี่นา อีกผลหนึ่งลงไปก่อนทีนี้เราก็จะมีฝ้ายมีด้ายมีทุกอย่างใช้ แต่จะว่าไปเทียนมันมีอยู่แค่นี้มันไม่ค่อยสว่างเลยแฮะ ทำเพิ่มแล้วกันเทียนไข ดึงได้มาอีกอันหนึ่งแล้วเอามาติดที่ตรงนี้ <laughs> บ่อน้ำ แล้วก็จุด สว่างขึ้นเยอะ รู้สึกว่ามันสั้นลงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว เหมือนมันสั้นลง น่าจะใช่นะสั้นลงจริง แต่ตอนนี้วิธีการหาน้ำของเรามันยังไม่มีเพราะฉะนั้นของเราต้องกินเบอร์รี่เพื่อลดความหิวน้ำแต่เดี๋ยวก่อนมันมีน้ำบ่ออยู่นี่นากินได้ไหมเนี่ย น้ำบ่อครับน้ำบ่อครับ ขอผมมาดูหน่อยครับผมกินน้ำได้ไหม แอดแอดแอด <laughs> กินไม่ได้แต่มาเจอผลเบอร์รี่แบบนี้ก็ถือว่าโชคดีของเรา มี2ผลนี่ครับกลับมาสีน้ำเงินเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็เมล็ดของมันก็เอามาปลูกได้แบบนี้ ส่วนด้ายต้องมาไล่รดน้ำอีกแล้ว ฝนไม่ตกอะ <laughs> อยากให้ฝนตก ส่วนอันนี้ดับได้ไหมเนี่ยเอ้ยดับได้โอเค <laughs> ดับได้แบบนี้ก็สบายใจขึ้นมาหน่อย ตอนกลางวันเทียนจะหมดแล้ว <laughs> โอ้โห ลดลงโคตรเลย เอาละเบอร์รี่เก็บมารดน้ำเดี๋ยวค่อยหว่านเมล็ดนี่ครับหว่าน <laughs> รดน้ำยังไม่ชุ่มเลยหว่านเมล็ดไปก่อน ได้มาแล้วรดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำให้ชุ่มเก็บ หว่านเมล็ดเข้าไปต่อ จากนั้นกินครับเบอร์รี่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 เอาค่าน้ำขึ้นมาค่าน้ำ <laughs> โอเคเกินครึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกแบบนี้สบายแล้วแหละต้องรีบปลูกไปต่อ จากนั้นเราคิดว่าเราควรคราฟเมล็ดมันเพิ่ม เมล็ดเบอร์รี่1 2 3 3อันพอเปล่า1 2 3อีก1ชิ้นอีก1ชิ้นชิ้นสุดท้ายโอเคประมาณนี้ ส่วนผ้าด้าย <laughs> ยังไม่มา กินไปกินไป แต่ว่าถ้าเราปลูกเพิ่มน่าจะดีกว่านี้ แต่ประมาณนี้ก็น่าจะพอ อุ้ยน้ำฝนนี่ไงกินครับกินครับกินกินเดี๋ยวน้ำมันก็เต็มเอง อีกสักหน่อยไหมเติมให้ผมอีกหน่อยครับ ว่าแล้วเชียว ต้นไม้ต้นนี้ มันบังน้ำฝนน้ำฝนไม่หยดลง <laughs> ขอนพัง แล้วก็น้ำก็เพิ่มสูงขึ้นแบบนี้แหละ แล้วก็ได้ครับได้มาแล้วได้มาแล้ววางไปสิ ได้มาแล้วก็ปลูกต่อได้มา4ชิ้น แต่ยังไงเตียงของเราก็ทำไม่ได้อยู่ดี มีอย่างหนึ่งที่อยากลองฝนตกแบบนี้ถ้าจุดเชิงเทียน เทียนไม่ดับ <laughs> สงสัยคุณภาพมันดีเกิน ถ้าตรงนี้ล่ะโล่งๆเลยแอดแอดฝนตกลงมาหยดใส่ไม่ดับเหมือนกันแฮะ แล้วก็ได้ครับมาเลยมาเลยเก็บวาง เก็บวางเก็บวางเก็บวาง <laughs> ขี้ผึ้งเอามา ขี้ผึ้งขี้ผึ้งต้องรีบเก็บ แล้วก็เราต้องทำเมล็ดด้าย ใส่ไป อีก5ชิ้นก็น่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อีก5ชิ้น1 2 3 4 5น่าจะพอแล้ว1 2 3 4 5โอเคครบทุกหลุม อะไร อะไร อะไรเลยเนี่ยเมื่อกี้ ทำไมมันออกมาเป็นแบบนั้น <laughs> เฮ้ยฝนตกแบบนี้ก็อยู่ใต้ร่มไม้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้าอัปเกรดค้อนของเราต้องมีผ้าอยู่ทั้งหมด5ชิ้น แล้วตอนนี้ของเราทำผ้าได้เท่าไหร่เนี่ยผ้าอุ้ย5ชิ้นได้นี่นะโอ้เป็น6ชิ้นเลย <laughs> ถือว่าทำมาเผื่อ ผลไม้ กิ่งไม้ โอเคประมาณนี้ ต่อไปก็คือการอัปเกรดเสร็จสิ้นครับได้ของมาแล้วเฮ้ยศาลาแอร์ อันนี้ก็คือชุดโต๊ะกินข้าว <laughs> กระถางอะไรพวกนี้ เดี๋ยวก่อนนะอัปเกรดขวานจอบแล้วก็ที่ขุดหิน แต่จะว่าไปตอนนี้ของเรายังไม่รู้เลยวิธีการสร้างเตียง หรือว่านะ อันนี้แค่ความคิดส่วนตัวนะครับ ค้อนหาย <laughs> หายไปไหนค้อน ก้อนหินไม่พอต้องขุดสินะ <laughs> ขุดอีกแล้ว นี่เอามาเอาก้อนหินมาก้อนหินก้อนหิน โอเคเดี๋ยวก้อนหินมาแล้ว5ชิ้น แต่ว่ามันยังไม่พอครับ ไม่ตรงใจเรา ขอขุดเพิ่มตึก นี่ อุ้ยอุ้ยขุดได้ขุดได้เหมือนจะขุดได้ โอ้โหก้อนหินแตกไปพร้อมกับที่ขุดหิน ก่อนอื่นที่ขุดหินเอามาก่อนแล้วก็ค้อนตามมา เราเองก็ไม่เคยคิดสังเกตมันขึ้นชื่อว่าแอร์ ฟิว วางไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> หรือว่ามันสามารถสร้างราคาได้เลย <laughs> ช่างมันตอนนี้ของเรามีหน้าที่หาของเพื่อมาบิ้วทุกอย่างบิ้วไปเรื่อยๆก่อน ก่อนอื่นเตานี้ใช้ก้อนหิน วิจัยมาส่วนอันนี้ใช้ไอรอน แล้วก็ฝ้าย ไม่ใช่ฝ้าย <laughs> แล้วก็ผ้า เดี๋ยวกันนะเบอร์รี่เบอร์รี่มีแล้วก็หยิบมาสิครับ แล้วก็เบอร์รี่ครับ หยิบกินใส่ปาก อุ๊ยเต็ม <laughs> ปลูกไว้เยอะเกินหรือเปล่าเนี่ย ฝ้ายฝ้ายฝ้ายก็เหมือนจะมีอ่ะ เอาไปทีละอย่างน้ำก็หมด เอ้ยมันไม่มีสปริงเกอร์แฮะ นี่รดน้ำ หยิบแล้วก็วาง หยิบวางรดน้ำ ก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะ ตรงนี้ด้วย รดน้ำไปก่อน โอ้ยอันนี้ มาทีละชิ้นสองชิ้นไม่ได้เหรอ <laughs> ลงไปลงไปไอตอนแรกเรายังหาอาหารแทบตาย <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่ามันเฟ้ออะ แล้วก็การสร้างเตาครับ เตาหลอมต้องใช้หินทั้งหมด20ก้อน เพราะฉะนั้น pickaxe ของเราเตรียมตัวให้พร้อมเราจะมาขุดหิน ก้อนใหญ่แบบนี้น่าจะได้เยอะเหมือนกันฮะ ขุดมาขุดมาโอ้โหได้5ก้อนก้อนโคตรใหญ่ แล้วก็ก้อนเล็กล่ะ <laughs> 3ก้อน ก้อนอันนี้ ถึงมันจะใหญ่กว่าอันเล็กเมื่อกี้แต่ว่ามันก็เล็กกว่า อันใหญ่เมื่อกี้แต่ได้6ก้อนเลยเหรอ มันได้แบบสุ่มหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ช่างมันช่างมันช่างมันก่อนอื่นเราทำเตาหลอมก่อนแล้วกัน เตาหลอมเตาหลอม มา ได้มาแล้ววางสิครับวางไว้แถวนี้นี่แหละ เรียบร้อย ลองใส่ อะไรเนี่ยดีบุก แล้วก็การจุดไฟต้องใส่กิ่งไม้หรือเปล่า นี่ไงกิ่งไม้15ชิ้น แล้วก็ไอ้ของพวกนี้ มาได้มาดี เก็บมาให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็วางลงไป จากนั้นค่อยรดน้ำทีหลัง เรารู้สึกว่ายังไงอะ เหมือนจะขี้เกียจรดน้ำเลย <laughs> เอาตรงๆนะขี้เกียจรดน้ำมาก ส่วนไอ้ของพวกนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้อะไรพวกนี้ แต่ก็รู้สึกนะว่าเกมนี้มันออกจะน่าเบื่อไปสักหน่อยหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าเกมนี้มันคงไม่เหมาะกับผมสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากลองอยากเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ ใน Steam ตอนนี้เวอร์ชัน demo และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ แต่ทุกคนอยากรู้ไหม <laughs> ถ้าโดดลงตรงนี้จะ dead ไหม ถือขวานด้วยอย่า วิ่งกระโดด <laughs>